There's a house over there. Let's check it out.
มีบ้างอย่างนั้นไปเช็คกันดูหน่อยดีกว่า
Come on, help me with this.
มุมนี้นี่ใช่เลย
ผมของล็อกไอ้นี่บ้านโคดี้ปะ
ไม่ใช่ไอ้สัตว์โอ้โหมีลูกสองด้วยเหี้ย
โอ้โหมีปืนด้วยเตรียมปืนพร้อมเลย
Hey, I say we take them out.
มีไอ้ นี่ละ
Are you crazy?
ได้ข่าวมาแล้วว่ามีคนแหก คุก
It's an old couple. We can't do that.
ก็เลยไอ้ นี่
I don't mean it like that, man. I mean we tie them up or something.
ไม่ได้ หมายถึงมัด
We really need to change clothes. We can't walk around like this.
เราต้องเปลี่ยนเสื้อ
I don't like it. It's
ไม่ชอบเลย
เดินแบบนี้ไม่ได้เออ
better to get them out of the house.
กูก็ไม่ชอบเหมือนกัน
What you have in mind?
รอเขามาออกจากบ้านดีกว่า
See that barn over there?
เห็นโรงนาตรงนั้นไหมเออ
Yeah.
We release the horses.
จะปล่อยม้าออกไป
เราจะปล่อยม้าออกไป
Release the horses. How's that gonna help?
ปล่อยม้าเหรอ
ไปทำไมให้มันช่วยอะไร
Trust me.
แล้วมันช่วยอะไรเ ชื่อกู
We'll be forced to go get them back.
I don't know, man.
ไอ้เหี้ยมันจะต้องบังคับให้พวกเขาไปเอาม้าคืน
ว่ามันมีลูกซองกูไม่กล้าเสี่ยงไอ้เหี้ยเขามีปืน
เรามีปืน เรายิงตอบกลับพวกมันได้
เรามีแค่หมัดกับตีน
Sure, wherever, man. Let's try it.
เราสู้ปืนไม่ได้
Okay, come on. <clears throat> Crap. It's locked.
ไอ้ขี้มันล็อก
Oh, yeah.
เหี้ยอะไรสุด
ทางนี้
How do you know they got horses in there?
เอ้ยไก่เอ้ย น้องต้มไก่เอ้ยฮ
It's a horse barn, Liam.
วานเฮ้ยฮวานเต็มเลย
You hear that?
เออ
นี่ไงพี่สาวม้าโมย
เฮ้ยสาวม้าไอ้เหี้ยเปิดเพลงให้กูด้วยเราจะไปยังไงกูจะเข้าไปหาสาวม้าไอ้สัตว์ม้าม้ากูม้าติ๊ดติ๊ดติ๊ดเอ้ากูจะเข้าไปหาสาวม้ากูไอ้สัตว์สาวม้าโมเอะเข้าไปยังไงเฮ้ยอ๋อนี่ไงเจอแล้วความฝันที่กูจะได้อยู่กับสาวม้าโมเอะกูอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วมาไอ้สาวม้าไอ้น้องม้าลูบ
สัตว์
ลูบลูบหน่อยได้ไหมลูบหน่อยได้ไหม
Here you go, buddy.
ไอ้ออกมาเลยออกมาเลยสาวม้าหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ใช่มีไม่เอานะ
Let's release the others, too. Hey, move.
เหี้ยแม่งคลิปนี้แม่งติดเหลืองอย่างนี้แน่ๆเลย
โทษทีป่ะสาวม้าไม่มีอยู่จริง
ไอ้ใครจะไปรู้อาจจะมีอยู่จริงก็ได้
สัตว์เพอเจอดูสาวม้าแล้วหลอน
ไม่เว้ยก็คือเอ้ยอี
Come on, let's go.
Come on let's go
ไอ้ เอ้ยก็บอล let's go ฮ่าฮ่าโยเอาไปแล้ววิ่งวิ่ง
วิ่งไปละ จะวิ่งตามทันม้าวะเนี่ย
อ่าขอให้วิ่งไปถึง Academy สาวม้าแล้วกันโชคดี
Let's start from scratch, I guess.
My wife always says that I don't look good in hats. Let's prove her wrong. Hell yeah, I look good.
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแย่ดูดีชิบเป่ง
ไอ้เหี้ยปีนออกไปแบบน้องโรส <laughs> ปีนออกไปปีนออกปีนออกนอกหน้าต่างเหมือนน้องโรส
Oh my God, it's a piece of junk.
ไอ้เหี้ยเศษขยะชัด
มันก็ที่แม่งเสกขยะชัดๆ
Not that bad.
ไม่ได้แย่เท่าไหร่
What do you mean it's not that bad?
หมายความว่าไงว่าที่มันไม่ได้แย่
Hey,
เอ้ย
it's even missing wheel.
ดูดิล้อแม่งหายไปแล้ว
ๆไม่มีล้อ
I'm sure there's a spare around here somewhere.
น่าจะมีล้อสำรอง อยู่ที่ไหนสักที่แหละแหละ
I don't know, man.
ไม่รู้ดิ
It's not like we have a choice.
เหมือนพวกเราจะ ไม่มีทางเดินนะ
Sherby's running on foot. Let's fix it up and we'll be out of here in no time.
ดีกว่าเดินไปด้วยตีนเปล่าแล้วกัน
All right, fine.
เหี้ยสามม้าโมเอวิ่งไปถึงไหนแล้ววะ
ไม่รู้ดิเหี้ยถึง Academy แล้วมั้งรอปั้นได้เลยน้ำมันหมดวายน้ำหมดอดหล้างต
เหี้ย
This tank seems...
ู ด
Oh, shit.
โอ้เชง
It actually worked, this piece of junk.
ไม่คิดว่าไอ้
Yeah,
เศษขยะนี่ใช้กันได้ไอ้
I told you so.
กูบอกแล้ว
You did, but still, I was in doubt.
เนี่ย
Sometimes you just gotta have a little faith in things, Leo.
ก็จริงๆมึงทำ อ่าตอนนี้ก็เสมอกันแหละ
Faith, huh?
Yeah. Well,
บางทีมึงก็ควรจะมีไอ้อย่างความ
let's get out of here.
ศรัทธา
ศรัทธาบ้างเลยลีโอ
Yes?
อ้าว
No, I don't know. It was a while ago.
กลับมาแล้ว
ไม่รู้เขามานานแล้ว
We need your help now, officer.
พวกเราต้องการช่วยเหลือกับคุณ
ไอ้เหี้ยลุง
Hurry up,
ตำรวจ
แม่งบรรจุรีวอล
please.
โอเคให้ไว
เวอร์แล้วอะ
Absolutely. Thank you.
ไอ้เหี้ยบรรจุ รีวอลเวอร์
Are the police on their way yet?
Yes, they'll be here any minute.
Okay, I'll go take care of them.
โอ เคเดี๋ยวปู
No, just stay here.
จะไปจัดการมันเอง
It's all right.
รออยู่นี่แหละ
Just wait here. I'll be fine.
ไม่เป็นไรฉันจัดการเอง
Filthy scum!
เฮ้ยสกอม
ไอ
Oh shit! Take cover!
ไอไอสวะเอ้ย
You're gonna pay for this!
ไอ้ยา
Come on, let's go!
Yeah.
You drive!
ไปแล้วไอ้ยา
Come on.
มึงขับนะ
Come on.
ไปแล้วมึงขับได้
Yeah. Come on! Go, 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 go!
ไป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  อย่าเคลงแม่ง
เอ๊ะ six shooter
Damn it!
เว้ยเลย
ลุงแม่งโหลดรีวอลเวอร์เราอะ
ลุงแม่งไม่ซื้อ fast โลไอเดียลุงแม่งไม่ซื้อ fast ไอเดีย fast reload มา
ไม่ไม่ ไม่ไม่ได้ไม่ได้เอา fast loader ไม่มี fast loader
Hey, Vincent! We got cops coming!
ไอ้พีเซนต์ไอ้ เหี้ยตำรวจตามตูดมาเต็มเลยว่ะ
Step on it!
กูต้องยิงใช่ไหมเนี่ย
ใช่มึงต้องยิง
โอเคกูใช้เมาส์ละ
Uh, get this piece of shit going
ยิงไม่ยาก หรอก
เฮ้ยไปเร็วกว่านี้ได้ไหมวะ
faster!
ไอ้เหี้ย
Sit down, Leo!
ไอ้เหี้ย
นั่งลงไอ้สัตว์เดี๋ยวมันก็ตกหรอก
All right, here we go!
ไม่ยากเหี้ยแต่ว่ามันขับอย่างไวเลยสัตว์
Try to hold it back! Try
โว้วกอด
ไอ้สัตว์กูเล่น Need for Speed มาก่อนอย่ามา
ดีนะไอ้เหี้ยกูแล้วไงกูขับรถได้สัตว์ชนยับไอ้เหี้ย ขับดีๆหน่อยดิวะ เออ
What happened, you? I can't hit anything when you drive like an ass. I'm doing my best over here.
<laughs>
Oh, shit!
โอ้
ไอ้เหี้ยฉากนี้โคตรมัน
I'm trying my best here, goddammit! Drive back!
เอ้ยขับเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
มึงเรามาขับเองให้ตำรวจมันบี้มึงไม่ไรสัตว์
ไอคนที่เล่น Need for Speed Most Wanted มาก่อนนะ
มันไม่ได้ชนเหมือน Need for Speed เพราะแม้แต่ไอ้เหี้ยเอ้าชิบหาย spike trap
วิ่ง วิ่งเหี้ย
Vincent, run!
ไอ้ไอ้วิ่งแบบ พับจี
พับจีพับจี
วิ่งแบบ พับจีไอ้เดี๋ยว
ต้องต้องย่อด้วยต้องย่อด้วยต้องย่อด้วย
วิ่งแบบ พับจี วิ่งแบบ พับจี ไง
Vincent, get over here and help me with this boat.
เร็วเร็ว ไอ้ สัส
เอ้าก็ต้องวิ่งลงกับสมัย พับจี ไงโดนโดน เอ้ย
Vincent, get over here and help me with this boat.
เรือมันจะอุ้ย
อ่ะ
พับจี
จำไว้นะครับว่าศูนย์วิ่ง หลบกระสุนแบบพับจีช่วย
Vincent, run! We can't stay here.
คนไม่ได้ในชีวิตจริง
Come on, go, go, go! Push!
เหี้ยขับ
Push!
ขับเรืออีกแล้ววะ
เรือ
อะไรอย่าง It Take Two Part Two เหรอ
บรรยากาศสวยจริงๆน่ามาเล่นน้ำมาก
เออบรรยากาศบรรยากาศสวยหรูแต่มึงไม่รอดแน่กูบอกเลยเจ้ยมึงกับกูต้องพายคนละฝั่งอ่ะ
This river take us?
พูดจริงเหรอ
I away the better.
กูเคยพูดเล่นปะล่ะ
เคย
All right, start rowing.
<laughs>
We need to get going.
What the fuck เลี้ยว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 
But I really saw something though.
ช่วยช่วยกูเลี้ยว หน่อยดิเฮ้ย
Probably fish.
Fish.
Probably salmon.
You know what? It could have been a crocodile.
ไอ้
Seriously? I don't like crocodiles.
เฮ้ย
Well, watch out then.
เฮ้ยช่วยกูเลี้ยวก่อนไอ้เวรเลี้ยวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบแล้วยากเรือเราพังยากแล้วไม่เป็นไรบังนะ
เอ
Left,
อ
left.
เลือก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงตรงไปตรงไปตรงไป
Hey, watch out. Some rough streams up ahead.
โยโยโย
Holy shit!
Holy shit
ขวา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 
อุ้ย
โอ้
เดี๋ยวยังเรือไม่จมเรือยังไม่จม ของจริงนี่จมไปแล้วมั้ง
See that?
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอือ โอ้โหเปียกเปียกเปียกแล้วเปียก เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยว
Watch out for that rock!
เฮ้ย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 เอาไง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 เลี้ยว
เอ้ยเอ้ย เอ้ยขวาขวา ขวา
Watch out!
อุ้ยอุ้ยรอดรอด
โอ้
อุ้ย
โอ้
เฮ้ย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 เร็วมันแรงมันแรง
เอ้ยเอ้ยขวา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 
เร็วแรงทะลุน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไอ้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเร็วกันมาแล้ว
เฮ้ยรอบเดียวผ่านมาได้ไง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดดโดดเร็วโดด
เอาแล้วกูอ่ะแล้วกูอ่ะเอาแล้วกูอ่ะ
โอ้เป็นเลื่อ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 น
เอ้ยโนเกียอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยนี่นี่นี่ เอ้ย
ตีดีดิงตี
เอ้ย ตีดิงดิงติงดิง
What of you, huh?
วิวแม่ง
Yeah.
ไปจริง ใช่
So?
แล้ว
What happens now?
เอาไงต่อ
Look,
ฟังนะ
I know what you're thinking, but going after Harvey won't be easy.
ดูว่าคิดอะไรอยู่ พวกเราจะ
I know,
ตา มหาเขาไม่ใช่เรื่อง
but I'm going after him, with or without you.
ง่าย เดี๋ยว
You want to end up dead?
แต่ฉันจะไปตามหามันจะมีได้จะมีได้หรือไม่มีก็แล้วแต่
I want him gone. He's a cold-blooded killer. The world's gonna be a better place without him.
เดี๋ยว เราจะต้องเราจะต้องดีกว่านี้ถ้าไม่มีแม่งอยู่ เฮ้ยโหแถวนั้นมันมีเสียงรถด้วยเหรอวะ
You never told me, Leo.
ไม่เคยไม่เคยบอกแล้ว เร็ว
What is your story with Harvey?
ตอนเรียกของมึงกับเขาวีเด้อ
Before I got busted,
เดี๋ยวก่อน ที่ฉันจะถูกจับ
me and Harvey made a huge score.
ฮาวิกับ ฉันฮาวิกับฉันแม่ง
Bank job?
No. You ever heard of a Black Orlov?
ทำเงินได้เยอะเลยล่ะ
Are you serious?
ได้ยิน เรื่องเกี่ยวกับแบ็คโอลอฟไหม
The diamond? How the hell did you pull that off?
A lot of planning and a bit of luck.
เพชรนั่นน่ะ นะ
So what happened?
Everything was going our way. We even had a buyer. But that greedy fuck had other plans.
อ๋อ
It's all there. Count it.
อยู่ในนั้นหมดแล้วนับดูเอาแล้วกัน
นับเองนะ
Looks about right.
อืม
ของจริง
น่าจะถูก เอ้ย ของจริงของ
Of course it is. You can always trust me.
จริง
I'm not trusting nobody, my friend.
ไม่เชื่อใจใครนั่นแหละ
ไม่ใช่แค่นั้นแหละเพื่อน
อืม <laughs> ก็คิดถูกแล้ว
Here you go.
อ่ะ เอาไป เงิน
What do you think?
คิดว่าไง
เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยเขาฆ่าทิ้งอย่างเดียวเลย
Huh. It's heavier than I thought.
หนักกว่าที่คิด
It is.
หนักกว่าที่ฉันคิดนั่นเนี่ย
อ๋อ
อ่า
Pleasure doing business with you guys.
ยินดีที่ได้ร่วม ธุรกิจ
You too.
เนี่ย อุ้ยเหมือนกัน
อุ้ย
แหวะ
Give me the case!
What the fuck are you doing?
เอากระเป๋ามาเอาพี่อะไรเนี่ย
Give me the fucking case, Leo!
เอากระเป๋านั่น มาเร็ว
Hand it over, now!
โดนมันเดี๋ยวนี้
เก้าหนึ่งหนึ่ง
This is nothing personal. It's just business.
ไอ้เหี้ย
Give me the briefcase.
ไม่มีอะไรเป็นความส่วนตัว
แค่ธุรกิจเว้ย
ไอ้เหี้ย ก็แค่ธุรกิจ
อุ้ย มีไปกี่นัดวะหกนัดปะวะ มาแล้ว อู้ หลับ
ดูแล้วทำไมถึงโดนจับ
อ่ะ
Next thing I know, I'm surrounded by cops.
ถูกล้อมเลยตำรวจ
สิ่งต่อไปที่ฉัน
That's rough.
รู้ก็คือ
I'm sorry.
Oh, trust me,
ล้อมไปด้วยตำรวจ
he's the one who's gonna be sorry.
โอ้ เชื่อใจฉัน ได้เลย
I'm making things right
มันมัน นี่จะต้องเสียใจ
for me and for my family.
Hmm.
กับสิ่งที่มันทำกับฉันกับครอบครัวฉัน
คือตำรวจมึงจับคนที่นอนสลบอยู่ป่ะนะ
So do you know where Harvey is right now?
I know one of his guys, Ray. He'll know for sure.
ชื่อเรย์
So?
แล้ว
What are we waiting for?
ลอยเฮียอยู่อะ
รออะไรอ่ะ
Let's go after him.
ไป
<laughs> ไปตุ๋ยมันกัน
ตุ๋ยอย่างเดียวเลยเฮียนี่
You really want to take Harvey down, huh?
อยากจะอยากจะฆ่ายาวิ่งเต็มทนเลยใช่ไหม
Like I said,
เอออย่างที่ฉันบอก
with or without you,
จะมีหรือไม่มีมึง
จะมีแกหรือ
I'm going after him.
ไม่มี
แล้วกูจะ
ไอ้อะ
กูจะไปตามฆ่ามัน
All right. Where can we find this Ray guy?
เราจะไปหาไอเล ไอ้อะไอ้
Don't worry, it's gonna be easy to find.
หนุ่มที่ชื่อเลนี่แหละ
But I need to make sure my family's safe first.
เนี่ยแต่ ฉันต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าครอบครัวฉันปลอดภัยโอเค
Of course.
Let's go.
ไปกัน
Don't go too far, Alex.
ไปไหนไกลนะอเล็กซ์
อย่าไปกันไหนไงนะเละโอ้ยเฮียเสียงกูไม่ไหววะ
เฮ้ยชูการัส
Mom?
แม่จ๋า
แม่
Mom!
แม่จ๋า
แม่มึง
What is it, honey?
หน้ามันพ่อกูเลย
อะไรนะที่รัก
What's wrong?
เกิดอะไรขึ้น
นึกว่านี่หน้ามันผัวมึงเลย
พ่อแหกคุกมาแล้ว ก็เหมือนที่พ่อแหกจิ้มแม่ละลูก
Shit.
ชิบหายละ
ชิบหาย
Alex? Alex!
อเล็กซ์ อเล็กซ์
Right, keep an eye out for my family. It's a woman and a boy, about this size.
You don't know where they live?
ดูเราไปอยู่ที่ไหน
They had to move while I was inside.
I see.
Let's just have a look around.
เพิ่งย้ายมาตอนฉันเข้าไปอยู่ข้างใน
I'm sure we'll find them.
Yeah.
อ่า อ๋อ
ไอ้ สัส
Oh yeah, curveball.
Curveball What
Damn it. Oh yeah, curveball.
เขาบอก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 เขา
Damn it. Boom.
เหี้ยอะไรเนี่ย
บอกเขาบอก
Hey, Linda.
เอ้ยลินดา
เฮลินดา
Over here.
โอ้ยเครถ
อันนี้เอ้ยลีโอ
ตำรวจมา
Cops.
ตำรวจ
ตำรวจเอ้ยเอาตัวกันตรงนี้
ฮะ
Afternoon, ma'am.
สวัสดีครับคุณ
เอ้ย
ผู้
Everything all right around here?
What do you want?
อะไรอะ
Mind if we ask you a few questions?
ขอถามอะไรสักนิดหนึ่งได้ไหม
Yeah, I do mind. I'm kind of busy here.
Ma'am,
อืม ยังอยู่ถามไม่ได้
your husband is broken out of prison.
Stop calling me ma'am, okay? I have no clue where he is.
Listen, if he tries to make contact with you, you let us know.
Yeah, sure.
ค่ะได้ค่ะ คิดถึงเสียงตอนตอนต้นเกม เสียงเหมือนชิบหายเลยเหี้ย
Bye.
อืม
มั่ว
มะ
We good?
Of course we are.
เอ้ย
You okay?
Yeah, yeah, I'm fine.
Good. Hey, Alex!
อ้าวสวัสดีไฟ
Look who's here!
เฮ้ยอเล็ก
Alex!
ดูซิใครมา
อะไรนี่ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยคนที่อยู่ในหนังสือพิมพ์ คนดังมาหา
Hey, buddy.
เอ้ยว่าไงพ่อหนุ่ม
นี่ไม่เอากลัวนี่รังเกียจ ไม่
He found out?
รู้แล้วเหรอ
Yeah, he saw it in the papers.
เนอะ
Oh, shit.
เห็นในกระดาษ
ชิบหาย
เห็นใน หนังสือพิมพ์
It's okay, baby. Come here.
ไม่เป็นไรนะที่รักมานี่มา
So, is this the guy?
นี่เหรอคนที่พูดถึงอ่ะ
Yeah, this is, uh, Vincent.
เออนี่วินเซนต์
Nice to meet you, ma'am.
ยินดีรู้จักครับ
Hey.
ยินดีที่รู้จักกับ
Linda, I need to tell you what's going down.
คุณหญิง
Yes, but first, you need to go talk to Alex.
แต่อย่างแรก นะมึงจะไปพูดกับอะไรก่อนโอเค
Of course. Hey, Alex.
Leave me alone.
อย่ามายุ่งกับหนู
You needed help with something?
Yeah, I do. Grab me a wrench from the...
เอ้ย
All right.
โอ้ใช้ประแจนะซ่อมรถแล้วอยาก
Want to start it up for me?
เอาประแจของผมซ่อมคุณไหมล่ะ
Yeah, I can do that.
Go ahead.
อะไรกูจะมาปาลูกดอกอะไรไปไปหาลูกคุณไป
Hey, look, your sign is broken.
ป้ายพังแน่
Why don't you come down and help me fix it?
เอ้ย help me fix it my จักรยาน
No? All right.
โอเค
Don't worry, I'll fix it for you.
เดี๋ยวซ่อมให้ก็ได้
Uh, let's see.
สิ
I think I'm gonna need a hammer.
เอ้ยนี่แค่โอ้ร้อยหนึ่งเอ้ยนี่ can you help me fix my จักรยาน โอ้เป็นไงไอ้เหี้ยเป็นผัวอย่างมึงมึงทำไม่ได้อะ
อืม ก็มันไม่มีให้กดไอ้สัตว์
เดี๋ยวแว้นเก่าอะ ครับ
Oh, this sign is
รถมึงนี่แม่งเร่งมันดีกว่าแม่สาวน้อยเออรถเร่งมันขนาดนี้แล้วแล้วคุณจะเร่งมันขนาดไหน
<laughs> เดี๋ยวมึงต้องต่อยกับคนนอกจออะไรเหี้ย
ก็แค่เร่งมอไซค์ป่ะมึงก็ดูลูกกูไปดิเดี๋ยวดูเมียให้
ไม่เมียกูดูได้
นี่ไงฝากลูกเมียข้าด้วยรับฝากแต่เมียไม่รับฝากลูกครับ มาเด็กเข้ามาแย่งเดี๋ยวมามาเข้ามาเข้ามาเอ้ยเข้ามาเข้ามาเลยอะไรไอ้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 แกโอ้ jumping dunking เอ้ยเอาทำไรทำไรเอ้ย
นี่นี่แน่
Linda, any idea where Ray is?
อ๋อ
Ray, what do you want with that asshole?
เอา
เจนโดน nerf อีกแล้วไอ้ยต้อง
I need to find him.
กด E ก่อน
I'm sure he knows where Harvey's hiding.
จากนั้น แต่นั้นก็จะ ขึ้นเป็น charge gauge แล้วก็กด
Have you seen him lately?
Yeah,
dash อีกรอบหนึ่ง
he's working at that new construction site downtown.
Okay, good. I need you to be ready to leave the country as soon as I'm back.
Don't worry about that. I'll take care of it. You just make sure to get back safe, okay?
Yeah.
No, don't just yeah me. Get back safe or I'll kick your ass.
Okay, I promise.
ชอบ
By the way, do you still have that piece?
I do. Wait. Here you go.
เฮ้ยปืนเฮียอะไรวะน่ะมองไม่ทัน
ไม่รู้
I love you.
ไม่รักเธอนะคะ
I love you and I miss you
รักเธอเหมือนกันครับ
ไม่
ไปหาแม่มาไปไปหาแม่ไปไปหาแม่มาเฮีย
เฮ้ย มึงมึงอะไปหาแม่มึง
เดี๋ยว
ดีอย่าเด็ด